ซื้อโลให้ ซื้อโลละ เนี่ยคำบางอย่างมั้ง ตายตาย
สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยๆเด้อเนาะตอนนี้กะมาพบกับน้องลีมือแทะ มื้อนี้กะบ่ได้ไปทางใดเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้น้องนิ่งแซดมาส่วนเฮ็ดเสส่วนกินเนาะหรือว่าจุ่มจีนเนาะซึ่งตอนนี้น้องลีกะ บ่ปฏิเสธ <laughs> บ่แปลกเลยที่ หน้าแบบเนียงออกเนาะ กะแต่ตอนนี้น้องลี่กะหลังจากที่บ่ได้ปฏิเสธเนาะน้องลี่ก็ได้ไปซื้อเครื่องมาแล้วทุกคน แต่ว่า อ่าโคตรแพงเนาะแพงแพงคือ เอฟ ซี ฮู้อะไรเนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่าอยู่บ้านก็แพงคือกันเนาะตอนนี้น้องลี่ได้ไปซื้อมาละออกงบกันผู้หนึ่ง สามสิบพัน สามสิบพันกีบเป็นเงินบาทกะบ่ฮอดร้อยว่าแม่สามสิบพันนะ บ่ฮอดร้อยเนาะประมาณ เก้าสิบบาทเลยทุกคนประมาณเก้าสิบบาทเลยออกงบกันเนาะน้องลี่เก้าสิบบาทน้องนิ่งเก้าสิบบาทแต่ว่าเลยงบบัดนี้ เป็นผู้หนึ่งสี่สิบพันกีบเนาะเพราะว่าซื้อเมื่อแปดสิบพันเป็นผู้หนึ่งสี่สิบสี่สิบพันกีบประมาณร้อย ร้อยหนึ่งนี่แหละทุกคนเนาะไล่เฉลี่ย นี่ เออแล้วก็เวลาเราไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดนะทุกคนเฮาแบบเฮาโต้สินะแม่ค้าก็สิตอบว่าบ่ได้เงินบาทขึ้นเนาะช่วงนี้เงินบาทขึ้นประมาณนี้เลยนี่แหละทุกคนเนาะที่ทุกเกือบว่าทุกๆบ่อนเลย ทุกอย่างคือแบบไล่เป็นเงินบาท เงินบาทขึ้นลดบ่ได้ประมาณนี้เนาะที่เพิ่นตอบเฮาเนาะ นี่ อันนี้ก็คือผักบุ้งเนาะเดี๋ยวน้องลีเอาให้เบิ่งอันที่หนึ่งก็คือผักบุ้งซื้อสองมัดสองมัดห้าพันกีบเป็นเงินบาทประมาณยี่สิบบาท อันนี้ก็คือสิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบเป็นเงินบาทประมาณ ประมาณ ประมาณหกสิบบาทบ่ สิบห้าพันประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่แหละทุกคน อันนี้ก็คือห้าพันกีบสองถุงสิบพันกีบ เป็นเงินบาทกะสี่สิบบาทเนาะ อันนี้สิอันนี้ห้าพันเป็นเงินบาทประมาณยี่สิบบาท เส้นอันนี้น่ะกะ แบบคาดบ่ได้เด้อันนี้คือเส้นเสฉวนเนาะชื่อมันบ่ฮู้ว่าชื่ออิหยัง แต่ว่า เราเอิ้นเส้นเสฉวนแล้วก็กุ้ง กุ้ง กุ้งนี่แหละ มาจากกุ้งนี่แหละที่เลยงบเนาะ อันนี้น้อยๆนี่นะทุกคนสามสิบพันกีบสามสิบพันกีบเป็นเงินบาทอะประมาณแปดสิบบาทที่คือที่น้องลีบอกไป แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือลูกซีน ลูกซีนแซบเนาะ ลูกซีนแซบได้อันนี้นะซื้อมันเด้อทุกคนซื้อมันคือลูกซีนแซบแต่มันก็แซบสมชื่อเนาะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สิบพันกีบ กะ อ่า สี่สิบบาท อันนี้ตีนไก่ เท้าไก่ อันนี้จักลืมราคาแล้วเนาะลืมราคาละ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ แปดสิบปลายพันน้อยนึงเนี่ยทุกคน อ่ะนี่ อย่าไปโฟกัสที่นั่น นั่นคืออ้อยที่กินยังไม่เมี่ยน <laughs> ยังไม่เก็บ เนาะเดี๋ยวน้องลี่สิเอาอันนี้ละกะไปหาน้องหนิงเนาะเฮ็ดกินอยู่หาน้องหนิงเด้อทุกคนเฮ็ดกินสองคนเนาะมีแต่น้องลี่กับน้องหนิงหรือว่าอาจจะมีผู้ใดมาอีกเพิ่มเติมอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หาน้องหนิงเด้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งโมงแล้วเนาะซึ่งนัดการหารสิบสองโมงแต่ว่าน้องลี่ยังมีเวียกอยู่แล้วก็เลยว่าครอบแชทครอบน้องหนิงว่าหนึ่งโมงสิออกไปหาเด้อเนาะน้องหนิงก็ว่าโอเคเนาะแล้วตอนนี้ก็หนึ่งโมงแล้วน้องลี่ก็จะออกไปแล้วก็พากันเฮ็ดกินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อทุกคนหน้าตามันสิเป็นจังได เอฟ ซี ก็น่าจะฮู้ดีแล้วเนาะเพราะว่าโอ้ยูทูบเบอร์ลองสานก็เฮ็ดกินตลอดเนาะอยู่บ่อนอื่นเพิ่นก็น่าจะเฮ็ด แต่เฮ็ดต่างกันเนาะแบบจุ่มแล้วก็กินเนาะแต่ว่าเฮานี่สิเฮ็ดแบบต้มใส่หม้อสินะเนาะโอเคถ้าผู้ใดยังบ่เคยเห็นก็ท่าเบิ่งคลิปคลิปนี้ให้จบเด้อทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่พุ่นเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้แม่นได้ต้ม ตีนไก่ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งอยู่เฮือนน้องนิ่ง อยู่เฮือนครัวนี้มืดเนาะนี่ตอนนี้ได้ทำการต้มตีนไก่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้มให้มันจนฟดพู้นแหละทุกคนแล้วเราก็สิเอาออกไปกินอยู่นอกพุ่นเนาะ อันนี้ก็คือใส่น้ำตาลเกลือน้อยนึงแล้วก็ แป้งนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองเนาะแล้วก็มี กุ้งน้อยนึงเนาะ นี่ก็คือเห็ดเข็มทองแล้วก็ลูกชิ้นที่เรา เตรียมไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยทาไปเบิ่งอยู่นอกพุ่นเลยเนาะตอนนี้แม่นอยู่ในเฮือนครัวของน้องหนิงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอัน เส้นเนาะเราต้องได้เอามาแช่น้ำก่อนทุกคนเพื่อให้มัน เวลาเอาไปต้มให้มันจึงสุกไวบ่บ่แช่ก็ได้แต่ว่ามันนานสุกเนาะเราต้องได้แช่เพราะว่าเราต้มแล้วเราฟ้าวกินสินะทุกคนแล้วเราก็เลยว่าได้แช่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยเด้อทุกคนตอนนี้แม่น อยู่กับน้องหนิงแล้วเนาะแล้วก็ น้องหนิงกำลังไปซื้อแม็กกี้มาใส่อยู่เนาะเพราะว่าเฮากะ บ่มีสูตรดอกปรุงมั่วเลยสินะมักแบบใดกะปรุงแบบนั้นเลยสินะทุกคนผู้ใดมักกะเอาไป เฮ็ดกินตามได้เด้อทุกคนบอกเลยว่าแซ่บเนาะทุกคนถ้าอยู่ทางฝั่งไทยก็น่าจะเอิ้นว่า ซาบูนะทุกคนซาบูที่มันเป็นซุปน้ำแดงนะเนาะน่าจะแม่นอันเดียวกันบ่เนาะหรือว่าบ่แม่นเนาะ เอฟ ซี เมนบอกน้องลี่เด้อเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินเลยทุกคนสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะเดี๋ยวเรามาท้าเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้ กะ เกือบว่าสุกแล้วไดเนี่ย นี่น้องนิ่ง <laughs> กินเยอะกับน้องนิ่งเลยทุกคน
ดับบุดับ
<laughs> มันมืดซื่อๆบ่ได้ดำอย่าว่าเนี่ยนั่นนะเอาเสื้อเลยเนาะนี่ก็คือเห็ดเข็มทองผักใส่กันอันช่วงแรกๆนี่ยังโบยังบ่แซ่บเพราะว่าน้ำมันยังบ่ออกเลยจุ่มกับประมาณนี้เด้อทุกคนจุ่มอยู่ทางจุ่มจีนอยู่ทางฝั่งลาวนะอยู่แถวล้องชานว่าสิจะไปอยู่บ่อนอื่นเพิ่นก็บ่ได้บ่ค่อยสู้กินบ่ค่อยสู้เห็นนะเห็นแต่อยู่แถวนี้แหละเพิ่นเฮ็ดกินแล้วก็แซ่บมักอีกได้แต่ก็มีแต่วัยรุ่นส่วนหลายมักนะวัยรุ่นมักผู้เฒ่าบ่ค่อย
วาเลนไทน์เชียงเงิน
ผู้เฒ่าบ่ค่อยกิน
สี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์มาที่ให้ก็เลยกินสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะตัวเองกินแล้วจะมา
คนโสดเด้คนโสดบ่อยากไปมื้อสิบสี่กุมภาไปแล้วเห็นคู่เราต้องไปมื้อวันที่สิบห้า
บ่วงเอามาละ
นี่กุ้งบัดอันนี้ซุกเนาะยังเอาซื้อเนาะซื้อแล้วก็บึดเดียวได้กุ้งนะซีมึงไหม
จ้ะ
จางมาปรุงไหมนี่อ่ะน้ำตาลใส่ได้บ่
อืม
สิจางน้ำตาลนี่
เห็นเข้าไปเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่มาว่า
โอ้ยมื้อวานนี้ละบ่อยู่สวนภูทองหั่น
เพราะว่า
เออกูพาอันอยู่เด็กน้อย
เออนึกว่าอันนี้นะพอ
เออ พอพอก็พอเอาหัวไปก่อนเอออย่าดึงเปิ้มไม่เอ้ย
อืม
บ่เฮ็ดให้กิน
อ่ะพี่น่ะ
มันคมเนาะ
อ้ำเน่
เบิร์ดเขามีละวะตัว
เน่
ไม่มีแล้ว
โอ้กินมันไปแล้วกันกิน
อืม
ตรงไหนสุกอ่ะตรงตรงนี้
เน่
มันแบบสุกเลยไก่ต้มมัน
ยังบ่สุก
กลืนแล้วหวะ
โอ้กินพวกไปเลย
ห่วย ห่วยหายได้เว้ย
อ้าวอ้าวอ้าวป้าแม่
มันเปื่อยครับ
อืมเออดึง
ครับ
นี่ยังดึงเสื้ออีกไหม
ซอกซอกเบิ่ง
เมื่อกูกินมาดึงผมมา
ซอกเบิ่งเออเอาเย็ดแม่มัน ย่าว่าลูกบอกเออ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 
มาจำปอนมาเหรอ
จำปอนเหรอ
หมดแล้ว
เมื่อเราอ่ะ
ไปไปหาป้าบางคุณ
อ้ำ โอ้ยจะซุปเมียนไหม
อ้ำ อ้ำ อ่ะ
เอาลูกชิ้นด้วย
มันจะบุกัดมันจะบ่นั่นหมา
โอ้อันนี้
กลางหมา
เดี๋ยว
นี่เนี่ย
ตอนพักกดเพชร ทุกว่าถูกนั่นกูทำ
ลูกระเบิด
ไม่ถูกกันยังอยู่วะ
โอ้เปื่อน
จำมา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 
กินทำไมโบข้าวน่ะ
เดือนเลยเอียนจึงได้พัก เดือนฟองคุณเนาะ ไม่ได้ไปการนะ
ไป
บอสเดือนเลยจะจึงพัก
เออ
ห้า เออไม่ถูก
อันพักอันไหวผัด บัดเกิดจะได้ผักหน่วย
อืม
เอาตัวห่อ
มันออกตอนแล้วถ้ามาเบ้งก็เบ้งนะ
อืม
ไล่แนวได้วีโอ
สิซีให้
ทุกระบอก บ้านทุกบอก
ยังอีกจังน้อยก็แม่เจ้าบ่ได้ทาน
เป็นเดี๋ยวมันเพชรอ่ะ เพชรกว่านี้อีกเด้
นี่ทุกคนตอนนี้เลื่อมอัดลาด <laughs>
แซ่บเด้
แซ่บแม่น้องแพนเค้กก็มากินน้ำเนาะน้องแพนเค้กไปโรงเรียน อันนี้ก็คือ
แซ่บแล้วก็มื้อ
กุ้ง เลือดที่ซ้ำนี่แหละ
โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ของมันอีนั่นน่ะ
เลือดแต่น้ำทุกคน นี่ไอ
เลือดเป็นนับ
ไอ้กุ้งกับเอียนแม่นัน
โอ้โห
ไปงบไปการละเนาะบ่เลือดเลยบ่เลือผักบ่เลือเส้น <laughs> บ่เลือจักหน่อยเลย
เดี๋ยวแต่คนเฝ้าหมอ
ปกติหันสิเลือได้เนาะผักเนาะ มื้อนี้บ่เลือบ่เลืออันเดอเลยเนาะ
<laughs> งบน้อย
งบแปดสิบพันกีบ ตอนอีตั้งงบไว้หกสิบพันกีบ แต่ว่าเลย <laughs> เลยไปแปดสิบ โอ้เสียงล้านก็ได้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องนิ่งและก็น้องลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย